สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสนของเรานะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อหมูนะคะ มาแนะนำทุกท่านนะคะ ให้ สามารถสร้างอาชีพเสริมหรือสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำอะไรกันนะคะเดี๋ยวเราจะสอบถามจากวิทยากรของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแปรรูปเนื้อหมูเป็นอะไรคะวันนี้
เนื้อหมูค่ะ เป็นไส้กรอกอีสานหรือไส้กรอกข้าว
อ๋อไส้กรอกอีสานหรือไส้กรอกข้าวนะคะค่ะแล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ส่วนผสมเราก็จะมีเริ่มแรกก็จะมีไส้หมู
ค่ะ
ที่ ทำความสะอาดเอาไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเนื้อหมู
เนื้อหมูบด
นะคะ อันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้มันหมู มันต้องใส่นะคะ ถ้าไม่งั้นไส้กรอกจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ กระเทียมข้าวเหนียวข้าวสวย
ค่ะ
นะคะ น้ำมันพืช
รากผักชี
รากผักชี เกลือพริกไทย อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองช่วยให้หอม
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาล ค่ะ
ส่วนตัวนี้เหมือนเดิม อันนี้คือเคมีที่ใช้ในการทำไส้กรอก
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีโซเดียมไนเตรต
ค่ะ
มีฟอสเฟต อีริโทรเบต
ค่ะ
โซเดียมไนเตรตช่วยให้ไส้กรอกมีสีแดง
ค่ะ
อีริโทรเบตช่วยให้ไส้กรอกมีความเปรี้ยว ฟอสเฟตคือตัวทำให้ไส้กรอกกอดกันเหนียวไม่ร่วนนะคะ
เหนียว ค่ะ
ทีนี้ ตอนนี้มันสำคัญตรงโซเดียมไนเตรตละ ถ้าหาตัวนี้ไม่ได้แล้วไปใช้ดินประสิว มันจะเป็นอันตรายอย่างสูงสำหรับผู้บริโภค
ค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งถ้าหาได้แล้วใส่เกินมาตรฐานอย.กำหนด
ก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
มันจะแดงมาก
อือฮึ
แดงจัดเลย ก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโซเดียมไนเตรตเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไปเกิดการย่างไฟเกิดความร้อน
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ
อืม
แล้วมันก็จะกลายเป็นพิษ
ค่ะ
แต่อย.กำหนดให้ใช้ 0.01 ไม่เกิน 0.03 ซึ่งอันนั้นนะมันสามารถจะสูญสลายได้แต่ถ้าเกินกว่านั้นมันก็จะไปสะสม
ค่ะ อือฮึ
นะคะ
เราเริ่มต้นจากอะไรคะอาจารย์
เริ่มต้นจากเราต้องบดก่อน อันนี้จะเป็นตัวที่เราต้องบดคือกระเทียม
ค่ะ
นะคะ ตัวที่จะช่วยบดพร้อมกับข้าวเหนียว ตัวนี้จะทำให้เกิด
ข้าวเหนียว
เปรี้ยว
เร็วขึ้น
เร็วขึ้น นะแล้วก็จะมีรากผักชีที่เราจะบดพร้อม เห็นไหมคะ
ค่ะ
ช่วยให้หอม บดให้แหลกเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ใส่ถุงมือ ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ ตัวที่เราบดจะใช้ครกโขกก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีกระเทียมกับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
รากผักชี
<coughs> ใช้ข้าวที่เย็นแล้วนะคะ ไม่ต้
ไม่ต้องเอาข้าวร้อน
องใช้ข้าว <coughs> หุงใหม่ๆ
ค่ะ
ข้าวเหลือนะคะข้าวเย็นทำดีที่สุดเลย
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้จะมี3ตัว เราก็จะใส่
ค่ะ หมู
หมูลงไปเลย
ค่ะ
นะคะ หมูที่ติดมัน ถ้าไม่ติดมันเวลาย่างไส้กรอกจะ
แข็ง
แข็ง จะบดพร้อมไปกับหมูเลยก็ได้นะคะ หรือจะใส่ให้มันเห็นเป็นก้อนๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสนะคะ ก็จะใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดนึง
ผัก
<coughs> พริกไทย
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ
น้ำมันนี่ใส่ที่หลัง แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ที่ต้องใส่นะคะ
ผง
<coughs>
นะคะต้องใส่
ค่ะ แล้วก็คลุก
คลุกทุกอย่าง
<coughs> เรายังไม่ใส่ข้าวนะคะ
ให้เพราะอะไรคะอาจารย์ถึงยังไม่ใส่ข้าว
เราอยากให้ส่วนผสมตรงนี้มันซึมเข้าไปในหมู นะคะเพราะว่า
อ๋อ
ตรงโซเดียมไนเตรตหรือลูทเบตเนี่ย มันจะได้ช่วยไม่ให้หมูบูด
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าทำโดยไม่ใส่ตัวนี้ ข้อเสียมันคือบางทีมันอาจจะเน่า
อืม
ปากเนี่ยยังไม่ถึงเวลาเงี้ยไฟไม่ถึงมันก็จะกลายเป็นเขียวๆเคย
ก็ อ๋อ เคยเห็นค่ะ
นั่นน่ะ
อาจจะไม่น่าทานคืออันนั้นคือทานไม่ได้บูด
ก็ไม่น่าทาน บูดเลยค่ะทานไม่ได้เลย เพราะว่าตัวเชื้อโรคตัวที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันเริ่มเจริญเติบโตแล้วมันถึงได้เป็นสีเขียว
อ๋อ สีเขียว
ค่ะทีนี้ถ้าทานเข้าไปเนี่ยโอกาสที่จะทำให้อาหารเป็นพิษสูงมาก
ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พอเราคลุกหมูกับเครื่องปรุงและทุกอย่างเสร็จ
ค่ะใส่
เราก็จะมาคลุกกับข้าว
ข้าว
ข้าวเนี่ยต้องบี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นจะไม่เป็นเม็ด
ไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เอาข้าวเละๆ บางทีเราก็เห็นบางทีบดข้าวลงไปไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะให้ข้าวเป็นก้อนอย่างนี้เลย
อือฮึให้ข้าวเป็นเม็ด
ใช่ เขาเรียกไส้กรอกข้าว อันนี้สูตรวันนี้จะเป็นสูตรที่เนื้อหมูเยอะจะอร่อยแต่ที่เขาทำขายเนี่ย
ค่ะ
จะไม่เห็นหมูเลยนะ จะเห็นแต่ข้าว
จะเห็นแต่ข้าวกับมันหมู
ใช่ เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ น้ำมันเราจะใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ จากที่ในสูตรเพื่อ ช่วยหล่อลื่น อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทาที่ไส้
ค่ะ
เวลากรอกลงไปในไส้แล้วมันจะไม่ติด มันจะไม่ฝืดอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
อืม
ไส้กรอกข้าว ประเดี๋ยวเราจะทำการ
ใส่
ใส่ลงไปในไส้นะคะ
ใส่
ทีนี้เราก็กรอกไส้ลงไปในกรวยสำหรับกรอกนะคะ
ค่ะ
หลักการง่ายๆ
เอาน้ำใส่
กระแทกลงไปในน้ำให้มันมีฟองอากาศ
ให้เฟียแล้วก็
มันจะได้แล้วก็ลูด
อือฮึแล้วเราจำเป็นต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงไส้ตลอดเวลาไหมคะ
ใช่ ถ้าไม่งั้นไส้มันจะแห้งค่ะพอแห้งปุ๊บเวลากรอกมันจะแตก
อืม ค่ะ
ไส้นี่ต้องชื้น ต้องชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
แล้วก็ให้เหลือ ไว้ประมาณคืบมือนึงนะคะ
คืบหนึ่ง
แต่นี่เราจะเริ่มกรอกแล้ว น้ำมันที่เราเหลือเมื่อกี้นี้เราก็จะเอามาทาที่
หาไส้
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เรายกไส้ขึ้นมาจากน้ำ
เพิ่มความชุ่มชื้นให้เขา
ใช่ เพิ่มความชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็เริ่มกรอกละ จะใช้ ไม้อัดหรืออันนี้ มันมีเครื่องกรอกไส้ขายนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ทันสมัยมาก แล้วก็มีราคาตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นเลย
ค่ะ
นะคะแล้วแต่อุตสาหกรรมถ้าในครัวเรือนก็ประมาณ 2-3 พัน ก็เครื่องเล็ก
ถ้ายังไม่อยากจะซื้อก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ
ๆก็ใช้มือค่ะใช้มือ ใช้นิ้วโป้งไม่ไหวก็เอาไม้หาไม้ที่มัน
สะอาดสะอาดแล้วก็ใกล้เคียง
ใก ล้เคียงกันแล้วก็เก็บไว้สำหรับตัวนี้แล้วก็ใช้ไม้อัดนะเหมือนกันเลยเราจะไม่กำตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เราจะประคองเบาๆเพื่อให้ไส้มันได้ออกไปตรงนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราทำขายนะคะคุณจิ๊บ หมูโลหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ข้าว1 โลได้เลยนะ
อ๋อหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะคะ
<laughs> 1 ต่อ 1ได้เลยก็จะมีเป็นไส้กรอกข้าวอย่างที่เขาทำขายกันคือมีแต่ข้าวแล้วก็มีหมูนิดเดียวก็จะได้กำไรมากขึ้นนะถ้าไส้ติดก็เขี่ยๆให้ออกมาหน่อยนึง
ค่ะ
ตอนนี้ราคาขายส่งที่ตลาดนะคะกิโลประมาณ120 บาท
อืม
ตัวไส้กรอกดิบๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อ แม่ค้าก็ไปซื้อมาย่างขาย
ค่ะ งั้นเราทำแบบส่งขายอย่างนี้ดีกว่านะคะไม่ต้องไปที่ไม่ต้องไปย่างอยู่
ค่ะ ใช่ก็ทำได้สองอย่างค่ะคือทำเสร็จเนี่ยแขวนไว้หน้าบ้านเลย
ค่ะ
ย่างขายไปด้วยขายสดด้วยใครจะซื้อจากเราไปขายก็ อะไรก็แล้วแต่เงินมาเอาหมดไง
ได้อาชีพ
ใช่บางคนไม่อยากย่างขายก็ขายเป็นขายส่งไปกิโลหนึ่ง100 ถึง 120ก็อยู่ที่ต้นทุนการผลิตว่า เนื้อหมูเนื้อสัตว์ที่เราเอามาเนี่ย
ราคาเท่าไหร่นะคะ
มาถูกมาแพงขนาดไหนฮะ เพราะว่าเวลาเราทำเยอะๆเนี่ย ต้นทุนมันก็จะถูกลงตรงที่เราได้ซื้อของเยอะอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะถูก เดี๋ยวเราจะมัดขนาดที่ขาย5 บาทนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะย่างก็ได้จะทอดก็ได้ ตัดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ ทีนี้เราจะเริ่มมัดนะคะ เราต้องมาไล่อย่างเงี้ยวันนี้เราทำเห็นไหมคะบางทีก็ยังขาดช่วงอยู่
ค่ะ มัน ค่ะ
ก็ต้องใช้น้ำมันละ ต้องทา
เพิ่มความชุ่มชื่น
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวไส้ยังไม่ทันทำอะไรเลยไส้ก็จะแตกซะแล้วมันต้องใช้น้ำมันเยอะมากนะฮะ
ไส้แตก
แล้วก็ไล่ ยังไม่มัดนะคะ
ค่ะ
เรายังไม่มัดปลายเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช้มือลูดแต่ใช้บีบ
อ่าฮะบีบ
เพราะถ้ามือลูดปุ๊บเดี๋ยวเกิดแตกขึ้นไปสักอันหนึ่งเนี่ยเส้นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ ประมาณ1 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางของวงไส้นะคะ เวลามัดแล้วเดี๋ยวมันจะใหญ่ของมันขึ้นไปเอง พอเราไล่ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็มัดปิดปลาย
เรามัด
ค่ะพอมัดปิดปลายแล้ว ไล่ข้างนี้ก่อนนะคะ
อ๋อไล่ทั้งสองด้านนะคะเพื่อให้มันได้ขนาดที่เท่าเทียมกัน
ได้ขนาด นะคะ พอมัดปิดปลายทีนี้จะเริ่มมัดแล้วนะคะ จะต้อง
ใช้เชือกใช่ไหมคะ
ดูยากหน่อยนะ ค่ะ
ขนาดไหนคะ
ใช้เชือกทั้งก้อนนะคะ ก้อนประมาณ2 นิ้วได้ไหม นะคะถ้าจะคิดก็คือ1ปลายนิ้วโป้ง อันแรกเลย เราต้องมัดให้เป็นเงื่อนตายเลยนะคะ ให้เป็นเงื่อนตายเลย ให้แน่นต้องให้แน่นเลยนะคะมัดให้ติดลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ดึงให้แน่นเห็นไหมคะเส้นประมาณนี้ทีนี้เงื่อนที่2นะคะคุณจิ๊บจะยากหน่อยนะ
ค่ะ
วางขึ้นมาแล้วจับตรงนี้ให้ได้ตำแหน่งเห็นไหมคะ
อ่าฮะ
ตีตรงนี้ให้เป็นวงกลม
ค่ะ
พอตีตรงนี้วงกลมจับตรงนี้ให้ได้ตำแหน่งแล้วก็เอาอันเนี้ยสอดเข้ามาใต้นี้
แล้วก็สอดได้ใช่ไหมคะ
ปั๊บ แล้วเราก็ดึงเลย
อือฮึ
ปึ๊บเห็นไหมคะ
ค่ะ
เราจะไม่ตัดไส้เลยไม่ต้องมานั่งตัดเหมือนเดิมนะคะทำให้เป็นวงกลม
ค่ะ
วางขวางเส้นตรงนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นตัวกำหนดชิ้นของ ไส้กรอกของเราว่าเราจะทำชิ้นเนี้ยขนาดเดียวกันไปหมดแล้วดึงให้ตึงเห็นไหมคะ
ขนาดไหน
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ทำให้เป็นวงกลมนะคะ เส้นตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดเส้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กำหนดเส้นนี้เราดึงไปมันก็เดี๋ยว
เล็กบ้างใหญ่บ้าง
เล็กบ้างใหญ่บ้างนะฮะแล้วก็สอดตรงกลาง แล้วก็ดึงขึ้นมา เห็นไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้จะบอกว่า ค่าแรงแค่มัดแหนมเนี่ยวันละ500นะเขามัดกันเป็นร้อยๆกิโลนะคะ
อืม
รู้ไหมใครชำนาญที่สุดประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
พม่านะคะ
พม่านี่แหละชำนาญที่สุดเลย ค่าแรงวันละ500แล้วก็นั่งมัดกันเนี่ย
อืม
เราซื้อตัวกันด้วยนะ เห็นไหมสวยงาม คุณจิ๊บจะสังเกตว่าเนื้อเขาจะเริ่มแดง
ใช่ค่ะ
เห็นไหมที่เริ่มแดงเนี่ยคือโซเดียมไนเตรตเริ่มทำงาน
ค่ะ แล้วหลังจากเรามัดเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะอาจารย์
ต้องเอาไปตากแดด ตากแดดเนี่ยคือถ้าทำเช้าเนี่ยบ่ายขายได้แล้ว
ตากแดดอย่างเดียว อือฮึ
แต่จะเปรี้ยวน้อยนะวางไว้รุ่งขึ้นเนี่ยจะเปรี้ยวเยอะมากขึ้น นี้ไส้กรอกเนี่ยมันจะมีขายอยู่2ขนาดคือเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวผู้บริโภคเนาะ
ค่ะ
บางคนบอกถ้าไม่เปรี้ยวเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยเราขายได้แล้ว แต่ถ้าต้องการเปรี้ยวต้องวางไว้1คืน
อือฮึ
ห้ามเข้าตู้เย็นนะคะผึ่งเอาไว้ด้วยห้ามใส่ถุงด้วย นะคะ
อ๋อต้องตากไว้
ต้องตากไว้เพราะถ้าผึ่งปุ๊บนะคะถ้าใส่ถุงปั๊บเนี่ยเชื้อราจะขึ้นที่ไส้
อือฮึ
พอเหลือชิ้นสุดท้ายนะคะคุณจิ๊บตัด เหลือชิ้นสุดท้ายทำยังไงก็ได้มัดให้แน่นนะคะก็จะมัดกับเชือก ทำเป็นปมไปเลยก็ได้ นะ อันนี้ถ้าเราทำขายเองเราก็มัดเป็นปมจะได้แขวนในไม้ไผ่ไว้หน้าบ้านก็ได้
ค่ะ ตากให้แห้งนะคะ
เนี่ยตากให้แห้ง ตากแดดนึงนะคะมันจะได้เปรี้ยวเร็ว นะเสร็จแล้วค่ะอันนี้แต่งตรงปลายตัดทิ้ง น่าแหละสวยงามโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะไส้กรอกอีสาน
นี่นะคะไส้กรอกอีสาน
อันนี้ เราขายดุ้นเนี้ย10 บาทแล้วนะ
อือฮึ
ถ้าเขาเสียบ2อันนี้ขาย12 บาท ต้องตาก1แดดนะคะให้เจอแดด วางให้เจอแดดแรงๆจะได้
แห้งไวนะคะ
หาจะได้แห้งไวคือต้องตากจนหนังตรงเนี้ย
แห้งเลย
แห้งแล้วมันจะกรอบ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องย่างไฟอ่อนๆขายไปเรื่อยหรือจะทอดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าจะทำเป็นลูกเล็กกว่านี้ก็คือครึ่งหนึ่งก็ได้ใช่ก็เอาไว้เป็นไส้กรอกทอดได้
ครึ่งหนึ่งก็อีก ค่ะ
นะคะอันนี้เราทำวันนี้ตอนบ่ายใช่ไหมพรุ่งนี้เช้า นะคะวันนี้ขายได้แล้วแหละแต่ว่าถ้าจะให้เปรี้ยวเนี่ยก็ต้องเป็นพรุ่งนี้บ่าย
รอกันพรุ่งนี้
ค่ะพอพรุ่งนี้บ่ายเนี่ยเขาก็จะเปรี้ยวกำลังทานเลย นะคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไส้กรอกอีสานของเรานะคะไม่ยากเลยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสนของเรานะคะตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะหากต้องการคำแนะนำหรือคำปรึกษานะคะก็โทรมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ